คุณมาณที่นี้สำหรับทุกทีมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ บัตรขาวครับมาใส่ใน ภาชนะรองรับของเราได้เลยนะครับ เอาเลยครับ
ครับก็ขอ
เอาเลยครับพี่
สวัสดีครับพบกับช่องน้องหมูเปียว FC แล้วก็ห่วงนะครับ
ประกาศรายนามและ รายชื่อนักกีฬาก่อนนะครับทีมสุดท้ายนะครับวราพรนะครับซึ่งรอบแรกทำคะแนนไว้ 856 คะแนนนะครับ รายนามผู้เล่นนะครับผมอ่านตามรายชื่อที่ส่งมานะครับส่งยังไงผมอ่านอย่างนั้นนะครับ หมายเลข1ยุทธนาหมายเลข2คงเดชหมายเลข3น้องเพชรหมายเลข4นพดลหมายเลข5ทวัฒน์หมายเลข6รัตพงศ์หมายเลข7หมิงนะครับเอาวอร์ม2 นาทีครับผมไม่รู้ชื่อจริงนะครับรู้แต่ชื่อเล่นนะเขาส่งไปยังไงผมอ่านตามนั้นนะครับ เอาตอนนี้ผู้แห่งสวรรค์นะครับนี่กำลังเดินรอบๆสนามนะครับค่าเก้าอี้เขานะฮะ แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับบาท2 บาท3 บาทแล้วแต่นะฮะ5 บาท10 บาทบางท่านไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาร่วมทำบุญกับทางวัดท่าพระของเรานะครับค่าเก้าอี้นะครับ ก็วอร์มให้ดีครับเราให้วอร์ม2 นาทีนะครับวราพรนะครับ
ทีมนี้นะครับทีมนี้ครับเป็นทีมสุดท้ายนะครับทีมสิทธิวราพรครับจากวัลมุตครับ
ครับเราจะจับข้างเคียงมาก่อนนะครับตอนนี้นักกีฬาวอร์ม
น
จับเลยเอกจับมาให้พี่เลยเพราะมันถืออยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วิจิตรครับวิจิตรข้างเคียง
ำทีมโดยหัวหน้าเปียกครับหัวหน้าเปียกวัลมุตครับนครชัยศรีนะครับ
วิจิตราเขียนว่าวิจิตรา
สิทธิวราพรทำคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
วิจิตรานะครับ
856 คะแนนนะครับ
อะไร ชาวพาอะไรนะครับผมไม่ได้ใส่แว่นขอโทษนะครับ
วันชิงชนะเลิศวันนี้ก็ต้องมาชิงวันสุดท้ายนะครับผม
รู้แล้วครับแล้วก็มโนจัง ข้างหลังครับ2 รางวัล แล้วก็ คะแนนตรงมี2ท่านนะครับ มีกบทอดจากขนมจีน ตั้มขนมจีนนะครับเดี๋ยวเราจับมา นี่มาแล้วครับ วิจิตรอ่ะดูนะครับคะแนนตรงใครจะได้จับมาแล้วลูก กบทอดครับ กบทอด
วราพรครับ
มารับของครับกบทอด
ทีมสุดท้ายคณะสุดท้ายของงานแล้วก็ลอดห่วง
ครับ
งานหลวงพ่อเกศรนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่าจะทำได้ไหร่นะครับทีมศิษย์วราพรครับ
ครับพี่เน่งครับเอา ทีมที่ผ่านไปนะครับ
ไล่คะแนน
ทีมแรก
846ครับ
622ทีมที่ 2 684 ทีมที่
846 สำนักงานตำรวจทำ สำนักงานตำรวจชาติทำคะแนนไว้ครับ
3 846 3 ทีมรวมกันนะครับ 2,152 ครับพี่
วันนี้ก็มากันเต็มสูบเลยนะครับวันนี้
ได้ยินไหมครับท่านที่ซื้อบัตรเขียวนะครับ 2,152ตั้งเลยครับแล้วคณะนี้จะทำคะแนนได้เท่าไหร่
ศิษย์วราภรณ์นี่ก็มีนักกีฬากองทัพบกอยู่
ในเวลา 40 นาที
3ท่านนะครับราชนาวี1ท่านนะครับ
นะครับ
เอาละครับได้เวลาแล้วครับนักกีฬาเตรียมตัวจ้าวราพร
เริ่ม
ครับวราพรทีมสุดท้าย
2152 ตั้ง
ตบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยขอให้ทำคะแนนได้
คณะสุดท้าย
เริ่มทำการแข่งขัน
เยอะๆ
สำหรับวันนี้
แล้วครับศิษย์วราภรณ์
เอาหัวปิ๊กเข้าไปแล้วบวก60คะแนนอย่ากระพริบตาหัวบวก60คะแนนเข้าไปแล้ว
ศีรษะครับศีรษะในโอ๊ต รัฐพงษ์แสงสวัสดิ์ครับ
ไม่แน่จริงไม่ทำคะแนนได้
ลูกชายของนายเปียก
856หลอกรอบคัดเลือกวันนี้มาเตะทีมสุดท้าย
เบอร์ 5 10 คะแนนเปิดบวกไปแล้ว
โอ้โห ทำคะแนนได้เยอะครับรอบแรก
สังกัดกองทัพบกนะครับในโอ๊ตนี่
แต่ลูกกลมๆมันไม่แน่หรอกครับอะไรมันก็ผิดไปได้
จ่าอ้อนี่มาเสียบกอให้แล้วครับ นักกีฬาเพศกอของกองทัพบกเหมือนกันครับ
นะ เมื่อวานนี้ ยังพลิกล็อกได้ครับทีมสุดท้ายประเภทมือใหม่หัดขับนะ รอบแรกทำไว้856วันนี้
เดี๋ยวผมรอของ
สิงห์ลายตำรวจแห่งชาติทำไว้
เอา
846รอบชิงทำลายสถิติรอบแรกได้นะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะต้องทำเยอะๆนะต้องทำเยอะๆทำลายสถิติรอบแรกได้หรือเท่าเดิมก็ชนะนะรอบแรกเขาทำไว้856ทีมนี้นะครับวราพรนะสิงห์ลายเหมือนกันตอนนี้ตำรวจแห่งชาติทำไปแล้ว846นะครับมาสนุกครับวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ไม่มีตะกร้อแล้วนะอย่ามานะมาดูแห่ได้มาร่วมขบวนแห่หลวงพ่อได้นะครับท่านจะรู้สึกว่าเหงาละพรุ่งนี้8กันที่จัดกันมานี่ กรรมการทุกคนก็เหนื่อยนะครับโฆษกก็เหนื่อยนะแต่สนุกครับสนุกนะ มันรู้สึกจะเหงาเหงานะครับถ้าไม่มีตะกร้อแล้วอ้าวมาดูตะกร้อต่อทีมสุดท้าย จะไล่ทันไหมไล่846เป็นที่ตั้งนะ846อ้าวนะสีดานวันนี้ต้องเข้าเยอะหน่อยนะหมายเลข 1 สีดาน
เวลาผ่านไป1 นาทีแล้วครับ1 นาที10 คะแนน
อ๋อโดดขึ้นมาบวกมา วันนี้บัตรหางบัตรนะอย่าเพิ่งกลับหลังจากแข่งเสร็จแล้วเราแจกรางวัลหางบัตรกันมีทองคำ2ชิ้นนะ
อ้าวอย่าเพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับรับรางวัลกันนะครับใครโชคดี
นิดหน่อยนิดหน่อยสปอนเซอร์ให้มา ศรีสุพรรณเมื่อวานนี้แข่งแล้ววันนี้มีใครมาดูไหมถ้ามาดูมารับรางวัลหน่อยเมื่อวานนี้เขายังไม่ได้รับรางวัลไปมีไหม ศรีสุพรรณมีใครมาดูไหมวันนี้ ทีมศรีสุพรรณนะไม่อยากจะเก็บไว้เป็นพัง ลายหมายเลข1ใช่ไหม ลายสีดานนะ ลายสีดานลายสีดานอีกทีหัวเบอร์5นะ หัวเบอร์5ตั้งมาเบอร์2ตีลายตีตีไปอย่าหยุดนะ อ้าวศรีสุพรรณ ทีมศรีสุพรรณนะ อ้าวนับ อ้าวคุณตุ่นนะรับไปแทนนะ ตุ่นสะพานยาวนะรับไปแทนแล้วนะฟ้าเป็นพยานนะแฟนๆเป็นพยานด้วยนะคุณตุ่นสะพานยาวรับไปให้ศรีสุพรรณรางวัลสุดท้ายของเมื่อวานนะ นะครับรับไปเราเชื่อใจนะครับแต่ว่า บอกให้รู้ รับไปให้ใครอ่ะไอเดียวเล่นศรีสุพรรณใช่ไหม รับไปให้เดียวหน่อยเขาไม่มารับรางวัลเมื่อวานนี้ไม่อยู่รับรางวัลใช่ไหม ไม่อยู่ อ่ะ เอียงรับแทน อยู่ครับผมโอเคฝากไปให้ด้วยแล้วกันนะครับ อ้าวเฮ้ยเบอร์8มาไงนะแม่เดินผ่านวงเลยกูผ่านวงแม่งเลย ไม่เข้าอย่าทำเป็นเล่นนะอย่าทำเป็นล้อเล่นนะอ๋อเอ้ยอ๋อเอ้ยเป็นไงคะแนน22 3 นาทีครึ่งแล้วจ้า3 นาทีครึ่งแล้วจ้านี่วัดลาพรต้องลุยหน่อยแล้วดูซิเป็นยังไง ถ้าเท่ารอบแรกก็ชนะเลย ไหลหมายเลข6ครับไหลหมายเลข62คะแนน ในวราพร ทีมสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศแล้วไม่แน่จริงไม่เข้ามาได้นะหัวหมายเลข6ครั้งที่2 10คะแนนครับท่าน10คะแนนหัวเบอร์ ไม่เข้าชนเบอร์5ตั้งไว้เปียกตั้งไปสีดานข้างบวกมาอย่าหยุดนะอย่าหยุดหัวเบอร์6อีก10คะแนนจวงหัวเบอร์6เกม หัวเบอร์6เต็ม ตีไหลมาเอาเบอร์6ตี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 อย่าหยุดเอาข้างบวงเอา ตลาดหุ้นตอนนี้ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งยังหุ้นขึ้นหุ้นลงอยู่ ไล่หมายเลข1ใช่ไหม ไล่ซีดาน ครั้งที่2 12คะแนนซีดาน ไล่ซีดานเบิ้ลไปเลยต่างไปหัวเปียกกับไปเบอร์5ต่างกันมาซีดานตีไล่ตีตีตีชนมาโอ้มาแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ก็ชิงชนะเลิศนี่เป็นประเภทกอนะครับประเภทกอเมื่อวานนี้ประเภทไป
ค่าเก้าอี้ครับพี่ค่าเก้าอี้ 648ครับ
ครับที่ 648คะแนน
ครับขอบคุณมากครับ 648 บาทครับไม่ใช่คะแนน
เหรออ๋อยี่448 บาท เลขสวยไปซื้อหวยนะ648เลข ทำลายสถิติเลยมากที่สุด8วัน ค่าเก้าอี้นะครับขอบคุณนะแฟนๆทุกท่านที่ช่วยเชียร์ช่วยซื้อบัตรและก็ ให้ทำบุญค่าเก้าอี้ด้วยไม่ให้เราก็ไม่ว่านะไล่หมายเลข6ครับ12คะแนน ครั้งที่สอง ครั้งที่สองครับไล่หมายเลข6อ๋อเอาหน่อยอ๋อองค์ลามจวบไหมสีดานไหลอีกลูกหนึ่งให้เต็ม แปะเข้าไปทีสีดานตีไหลตีตีชนมา นิดเดียวขาดไปนิดเดียว กรรมการบอกไม่ให้ไม่ว่าครับเก้าอี้ปีหน้าไม่มีเก้าอี้นั่ง แซวกันเล่นๆเนี่ยขำๆขำๆพระรามหมายเลข4อะไรฟอกไหนอ้อน้องอ้อ12ไอ้15คะแนนพระรามธรรมดาพระรามธรรมดา เดี๋ยวมีพระรามใส่ปอกพระรามธรรมดาไปก่อนพระรามเปล่าๆเหมือนกันไหลตีเข้าไป12คะแนนลูกไหลหมายเลข4ต้องเข้าเยอะๆนะ เขาทำไว้4 8 4 6ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะจะไล่ทันไหมเอาใจช่วยนะลงมาแล้วกรรมการเชียร์ทุกทีมเชียร์ทุกทีมเป็นมวยคู่เอกครับนะครับเป็นมวยเขาเรียกมวยคู่เอกตำรวจแห่งชาติกับวราภรณ์เพราะว่า
ตอนนี้ครับคะแนนอยู่ที่ 105 คะแนนนะครับ
อะไรแดดร่มทั้งคู่ นะสองทีมแรกเขาวัดกันเพราะมันร้อนทั้งคู่นะ สองทีมหลังนี่เย็นทั้งคู่ไม่มีแดดไปไม่มีแดดก็เป็นรองแล้วนะ ไหลมาสีดานโดดมาอย่าหยุดนะตีไหลกลับไป ตั้งมาอีกทีหนึ่งโดดขึ้นมาบวงชนอีกอย่าไม่เอาชนไม่เอาสีดานข้างบวงมา
ยื นที่เดิมเมื่อตอนคัดเลือกเลยที่เดิมเลย
ตั้งกลับไปทีหนึ่ง แปกลับมา
ตำแหน่งเดิมเลย คู่ใครคู่มัน
โดดขึ้นมาบวง
หน้าแดดรับแดดรับที่เดียวกันกันหมดเลย
15 อย่าชนนะ105คะแนน7นาทีครึ่งโอ้คะแนนไม่ดีนะลูกไหลหมายเลข 2ลูกไหลหมายเลข2อีก 12 คะแนนครับ
แต่วันนั้นมา 6 คน วันนี้มา7คนก็วัดกัน บางทีแต้มมา
ไม่เข้าเอาสีดานตั้งมาหัวเบอร์5เปียกไป
ก็เลยไม่ยากไม่ง่าย
อุไหลเบอร์7มาหนุ่งหนิง หนุ่งหนิงไปแปรกลับมาทีตีไหลมาที หนิงหัว มาไม่เข้าไหลเบอร์3มันต้องเอาอีกวะ ไม่ดีเท่าไหร่นะไม่ดีเท่าไหร่ต้องเร่งเครื่องนิดนึงเร่งหน่อยสีดานเอาหยุดไปนิดนะหยุดไปนิดนะพัดล้างชนอีก8นาที117คะแนนมันต้องนาทีละ2ผล นาทีละ2ผล มันทำไว้เยอะ มันไล่สนุกครับทำไว้เยอะแล้วมันไล่สนุกแล้วก็ถ้าแต้มทำไว้น้อยไล่ไม่ค่อยสนุกนะมันง่ายเกินไปอย่างนี้ไม่ง่ายและก็ไม่ยากสำหรับประเภทกอที่จะทำคะแนนไล่800กว่า900กว่าก็ยังทำได้บทมันจะเข้านะบทมันไม่เข้าไปยังไงก็ไม่เข้านะบ่วงมันหันมาให้ทนตลอด มาเอาสู้หน่อยสู้ๆอย่าท้อใจเห็นแต้มแล้วอย่าท้อใจ มันทำได้เราเตะที่หลังไล่ได้นะ โดยขึ้นมาบวก องค์ลามไป แต่กับไม้ทีมา ไล่หมายเลข6เต็มไหม ไล่เต็มครับนะเต็มแล้วเราก็บอกว่าเต็มนักกีฬาจะได้จำได้นะจำได้บางทีเล่นเยอะเข้าไปเยอะจำไม่ได้กูเข้าท่าไหนบ้างวะเนี่ย พระรามมาตั้งกันมา ตั้งกันไปทีเอา พระรามมา พระรามมาตั้งกันไปเบอร์2ก็องค์รามมาหวานไปนิดนึงอ่ะหวานไปหน่อยตั้งกันมาขัดขาดหน่อย เล่นยิงหน่อยขัดขาหน่อยองค์รามบุกธรรมดา อ๋อเอาไม่สวยแต่ต้องการ นาน
สำหรับท่านที่ซื้อบัตรสีเขียวและบัตรสีเหลืองนะครับบัตรสีเขียวคะแนนรวม3คณะ ท่านจดไว้เลยนะครับบัตรชมพูด้วยท่านจดไว้เลยนะครับ
โยนเลยโยนเลย โยนเลยอ้าว
2152รวม3 คณะที่เตะผ่านไปคะแนน
โอเค
2,152 คะแนน นะครับ
129
1252ครับ 2,152
ฮึดหน่อยฮึดหน่อยวราพรวราพรฮึดหน่อยอย่า
2,152
แม่เว้ย
ตั้งเลยนะครับ
อะไรวะ
2,152 ตั้ง
เอาหน่อยอย่าออกอาการ
และดูคณะนี้ครับ
วราพรอย่าออกอาการ
จะทำคะแนนได้เท่าไหร่ในเวลา 40 นาทีนะครับเขียนชื่อแล้วก็
อง
ลงคะแนน
รามพระราม 6
ครึ่งเวลาเราจะเริ่มนับนะครับ
พระราม 15 คะแนนหมายเลข6ครับ
25 นาทีเราจะเริ่มนับ
10 นาทีครึ่งคะแนนตอนนี้144ไม่ดีเท่าไหร่คะแนนไม่
เข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันผมจะไม่
พระรามหมายเลข 6 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2
พระราม 15 คะแนนครับ ตอนนี้ครับ 10
ค่อนความ
15
นาที
สนุกของท่านให้ท่าน
คะแนนเอาให้เต็ม
10 นาที
ได้ดูตะกร้อ
พระราม
ถ้าเทียบกับตำรวจ
เพลินๆเราเข้าใจตรงกัน
หมายเลข 6 15เต็มไหม
แห่งชาติก็คะแนนเป็นรองอยู่60 แต้มครับเพราะว่าตำรวจแห่งชาติ
องค์ราม
10 คะแนนได้ 220 กว่าคะแนนนะครับ
มา พระรามสีดานเข้าไหมหัวไปเบอร์5ไม่เข้าเอาตีไปโดดครับบวกไป พระราม6มา ตีไหลเบอร์4สูงไปนิดนึงเอา อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะชิ ในเปียกหมายเลข5หัวหน้าทีมวราพรนี่หัวหน้าทีมชักศอกมารอบแรกก็เข้าไปเยอะนะเข้าไปเยอะว่าสีดานตีไหลตี ตีไหลเบอร์5ตีไปตีไหลสีดานเรียบร้อยครับหมายเลข1เกมไหม พระรามเบอร์1เต็มครั้งสุดท้ายครั้งที่3หมายเลข1สีดานเต็มแล้วตีไหลไปเบอร์5เบอร์2ก็ตีไหลมา ตีไหลกลับไปตี ยังไงยังไงโอ้โหคนดูวันนี้แฟนๆเยอะนะเน่งวันสุดท้ายแล้ว ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์ช่วยกันดูช่วยกันซื้อบัตรพระรามหมายเลข4ครั้งที่2ครับ15คะแนนพระรามเบอร์4นี่นะเดี๋ยวมีพระรามใส่บวกหลายคน เดี๋ยวมีปืนใหญ่ลูกปืนใหญ่สู้นะ องค์รามธรรมดา15คะแนนเต็ม นี่พระราม6เต็มแล้วเต็มเอา พระรามใส่ปอกแล้วใส่ปอกแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล1 2
พระรามใส่ปอกแล้วพระรามกลัวเอดแล้วต้องใส่ปอกกลัวโรค องค์รามธรรมดาตั้งมาตั้งมา พระรามเป่าเป่าไปออกตั้งกันมาอีกทีหนึ่งเบอร์2องค์รามนิดเดียวนิดเดียวเข้าแล้วองค์รามแน่นอนไหมนิดเดียวทำเสียวเว้ยทำเสียวข้างบวกโดนไหมพระรามไปไม่เข้าครับสีดานโดดไม่มา เหนื่อยเว้ยเฮ้ยเอาช่วยกันเชียร์หน่อยฮึดหน่อยฮึดตามเบิร์ดหน่อยองค์รามนิดเดียวเข้าไปแล้วพระราม15คะแนนหมายเลข2ครับมีพระรามใส่ปอกด้วยนี่เบอร์2ก็มี พระรามธรรมดาเรียบร้อยไหมแม่นิดเดียวไปสะกิด ตั้งกับไปที ข้างบวกมือ12ไม่เข้าอีกให้ลมอย่าเพิ่งมานะเว้ยลมข้างบวกไม่ถึงนิดเดียวลุ้นตัวโกงเลยเว้ยข้างบวกนิดเดียวตั้งกับไม้ทีเบอร์2องค์รามมาเนียนจริงๆองค์รามอีกทีองค์รามโอ้โห เนียนจริงๆครับยกแต่ละลูกนี่ ครั้งที่2พระรามธรรมดาครั้งที่2พระรามเรียบร้อยไหมพระรามเต็มโอ้โหโคตรแม่นเลย พระรามเต็มแล้วพระรามธรรมดา พระรามใส่ปอกแล้วพระรามบวกนิดเดียวหัวไปหัวเบอร์5ข้างบวกตีหลังโดนแล้วแม่
ฮัลโหล1 2 ฮัลโหล 2 3 4 ฮัลโหล1 2 3 4
ไม่เข้าส่งกันมาอีกทีอ๋อ โดนข้างบวกข้างบวกแม่
เอ กอยู่ไหนครับพี่แอมจะซื้อบัตร
เอาลายเข้าแล้วลายหัวหน้าทีม12คะแนนไหลหมายเลข5หัวหน้าเปียก
อยู่กับพี่เอ๋ บัตรสีเขียวบัตรสีเหลืองครับเปิดการจำหน่ายอยู่นะครับ
ตั้งกันมาที หัวหน้าเปียกตีหัวตี บัตรสีเขียว25นาทีจะนับนะครับ
ครับ
บัตร
ตามนั้นนะครับเราไม่ต้องพูดกันมากเพราะท่านเคยเล่นกันอยู่
พลังบวงมือกลับมาที่พลัง
เดี๋ยวจะขัดความสุขความสนุกสนานตะกร้อของผม
บวงมือนิดเดียวเสียวไว้สูงไปนิดนึงเอาให้เข้าให้เข้า258 14 นาทีเผลอแป๊บเดียว
วันนี้วันอาทิตย์ดูหนาตาดิ
แฟนๆเยอะวันสุดท้ายแล้วไล่ชนตั้งกันมานิดเดียวตีตีโดดบวกไป
ครับ
โดดบวกกันมาด้วยเบอร์6องค์รามธรรมดาก่อนทางบวกมาเดี๋ยวมีพลัง special ใส่บวงทางบวก15ไอ้12เบอร์6ครับ12คะแนน อ๋อยังเข้าได้เรื่อยๆครับ
คะแนนตอนนี้ครับ 270 คะแนนครับ
ยังมีอาวุธหนักอยู่
เวลาผ่านไป 14 นาที
ปืนใหญ่ยังอยู่อาวุธหนักองค์รามข้างบวกลัวสิลัว
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ตลาดหุ้นบอกลัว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 เนี่ยมาเตะเองนะมาเตะเองลัว มาเตะเองเลยรู้ที่ลัวได้ไหม ตั้งก็มาเบอร์2โดดเปล่าๆไป มาอีกทีหนึ่ง
มืดมืด
ลัวหน่อยลัวหน่อยตีไหลตีเบอร์2พระรามใส่ปอกแล้ว มีหลายคนมี3คนพระรามใส่ปอก3ทางบวกมือโดดมาบวกไป
เดี๋ยว ไปดูตัวเองใน YouTube ด้วยนะ
เป็นไงออกเป็นไงไม่ลื่นเท่าไหร่นะวันนี้ไม่ลื่นเท่าไหร่
นี่ดูนะมีไหมเนี่ย
ลัวที่พระรามใส่ปอกเลย
คนเยอะนะเนี่ยคนเยอะเนี่ย คนเยอะนะเนี่ยโอ้โหดูเนี่ย
มีอาวุธหนัก3 คนคนละ60 60ไม่เข้าไปไหนมา
เนี่ยคนเยอะเนี่ย
สีดานข้างบวกไป เอาลัวเร็วลัวเร็ว ลัวเนี่ยมาเตะเองดิมาเตะเอง ลัวมาเตะเอง อยากได้เท่าไหร่เตะเองเลย ตลาดหุ้นทางเซ็ง ขำๆล้อเล่นกันล้อเล่นกันนิดหน่อย ล้อเล่นกัน ตีไหลตีมาหยุดไปนิดหนึ่ง270เอาพระรามใส่ปอก เอาพระรามใส่ปอกนิดเดียวเอาแล้วลูกนี้อีกทีได้ขออีกทีตรงนี้โดนไหมโดนไหม หวานไปกว่า ดื้อกับเฮียอีกแล้วลาธรรมดาไปก่อน846ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไว้ ไล่เงี้ยเยี่ยวเหนียวละมึงไล่กันเยี่ยวเหนียวเหมือนกัน ต้องรัวนะ800กว่านี้ต้องมีรัวต้องมีเบิ้ลนะ2ลูก3ลูก โดดมาบวงสีดาน หัวจบ หัวหมายเลข5หัวหน้าทีม หัวหน้าเปียก ทางบวกมือสีดานไม่เข้าตีไหลดูมาบักสันมาอีก
เฮ้ย
ตั้งมาเบอร์2โดนขึ้นมาบวก15มาบวกเบอร์35คะแนน เข้าไปอีกเข้าไปอีกอยากให้ดูไล่นี้ไล่ให้ทันบี้กันได้ไหมมาบวก 15คะแนนเบอร์3ครั้งที่2แน่จริงเอาอีกลูกแฮตทริกไปเลย3ลูกแฮตทริกไปเลยนิดเดียวนิด
เออ คะแนนตอนนี้ครับ